ทำไมถึงชอบจับมือฉันล่ะคะ เพราะชอบไง ดีจังเลย รู้สึกดีจนฉันอยากจะหลับตาจดจำมันไว้จนนาทีสุดท้าย รู้สึกดี ดีจนไม่อยากที่จะปล่อยมือ
อืม ไม่ฟังกันเลยเกิดอะไรขึ้น
เพราะฉันอยากจับมือเธอ
มือเหรอ ผมเคยจับมือเธอตั้งหลายครั้งบีซูกันที่ฝรั่งเศสก็เคย
บีซูเหรอ เธอเคยบีซูใส่ฉันครั้งหนึ่ง
ฉันแค่คิดว่าบีซูเขาทำกันแบบนั้นนี่คะ
ฉันอยากโดนบีซูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
ถ้าอยากบีซูแล้วก็เดี๋ยวจัดให้ก่อนนะครับ
อย่ามาพูดจาไร้สาระแถวนี้นะ ท่านผอ.จอง ดูรูปพวกนี้สิครับ
ไปเที่ยวกันมางั้นเหรอ
อืม <laughs>
ถ้าผอ.จองไม่ต้องออกกำลังกายคงเบื่อตายออกไปสูดอากาศนอกบ้านบ้างเถอะครับ
นี่จูอินเธออยากไปเที่ยวไหนก็บอกได้นะ
อืมไม่ฉันจะบอก
คราวนี้ถึงตาผมบ้างแล้วนะ นี่คือสมัยที่โอจูอินชอบดื่มอเมริกาโน่เย็นมากกว่าไวน์เครื่องเทศจำได้ไหม ร้านที่เธอเคยทำงานเนี่ย
แน่นอนแมวมองเจอฉันที่นั่นแล้วก็พาเข้าวงการ
ฉันไปรอเธอในช่วงหลังเลิกงานเธอเลยให้ของหมดอายุฉันฟรี
ได้ของหมดอายุมางั้นเหรอมีอะไรน่าอวดล่ะเนี่ย
แต่ว่าความสัมพันธ์ของผมกับเธอไม่มีหมดนะ
แน่นอนสิก็เป็นแค่เพื่อนนี่
ตอนนั้นพวกเรายังเด็กมากเลยเนอะ
เราเหรอ เราเหรอ แต่ว่านายหญิงดูเหมือนตอนนี้เลยนะไม่แก่เลย
ยูจินก็ไม่เปลี่ยนไปสักนิดอะ ยูจินเขาป๊อปในหมู่ผู้หญิงมากเลยล่ะ
ฉันเองก็เคยป๊อปเหมือนกันนะ
อ๋อพี่คะคุยได้ว่ามาเลย
iQIYI ชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ
爱奇艺。